สวัสดีครับ พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ตามที่สัญญาไว้นะครับสิว่า สิมาแนะนำวิธีการดูแลรักษามะเขือเปราะนะครับ โดยที่คลิปก่อนผมก็บอก วิธีการ ปลูกตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นมาเลย ผู้ใด ผู้ใดบ่บ่บ่ฮู้ว่าการปลูกเริ่มต้นน่ะจั่งใดก็กลับไปเบิ่งคลิปเก่าผมก็ได้ครับ อ่า อันนี้มะเขือเปราะได้ เดือนกว่าเกือบเกือบสองเดือนแล้วครับนี่ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำว่าเฮ็ดจั่งใดให้ ได้ผลผลิตดี ออกลูกดกแล้วก็ออกมาสวยงาม นี่ครับ แม้ตั้งแต่ดอกผู้ยังยังติดลูกนะครับนี่ เมื่อกี้ที่ผมให้เบิ่งคือเป็นดอกผู้นะครับ ดอกผู้จริงๆมันต้องโลนทิ่มสิเหลือแต่ดอกดอกตัวเมียนะครับ สูตรของผมนี่สามารถเฮ็ดให้มะเขือที่ดอกผู้ติดเป็นลูกได้เลยนะครับแต่ว่าลูกมันอาจจะบ่ใหญ่เท่าดอกตัวเมียนะครับ ก็คือหนึ่งล่ะ การดูแลรักษาแปลงให้สะอาดบ่ให้มีวัชพืชนะครับ แล้วการให้น้ำที่สม่ำเสมอของผมนี่ให้น้ำหยดสองฝั่งนะครับแถวหนึ่งให้สองฝั่งเลย สำคัญคือ ดินให้โปร่งที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็คือ คือผมหว่านขี้ไก่สองฝั่งแล้วผมก็ไถสาดครบแล้วก็ใส่ระบบน้ำหยดเข้าไป เนี่ยครับประมาณนี้แหละ เบิ่งตัวอย่างผมเลยก็ได้ ที่นี่ ปัญหาคือ สิมีแมลงมารบกวนแน่นอนครับ ขาดบ่ได้คือแมลง เพลี้ยไฟไรแดงเพลี้ยจักจั่นแมงหวี่ขาวครับยอดฮิตเลย คือเราก็ต้องฉีดยาป้องกันอยู่ประมาณอาทิตย์ละครั้งขาดบ่ได้นะครับขาดบ่ได้เลยต้องฉีด ส่วนยา ฆ่าหรือว่ายาป้องกันเพลี้ยจักจั่นแมงหวี่ขาว เพลี้ยไฟไรแดง ถ้าผู้ใดอยากรู้นะครับ ก็แอดไลน์มามามาถามผมเองก็ได้นะครับ เบอร์ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า เก้าหรือสิเมนใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ เป็นหยังคือบ่บอกไปเลยว่าตัวใดอันอันอันนี้ผมก็บ่รู้ว่ามันสิเป็น ผิดลิขสิทธิ์หยังเขาหยังหรือบ่ผมจะบอกเป็นส่วนตัวดีกว่านะครับจะจะดีกว่า นะครับ แต่หนึ่ง ยาทุกอย่างดีทุกอย่างครับดีทุกชนิด แต่ว่าบ่สามารถสิฉีดได้ตลอด คือเราต้องสลับกลุ่มยา บ่แม่นว่ายาตัวนี้นี่ดีละฉีดได้ผลละสิเอาแต่ยาตัวเก่าเลยบ่ได้ครับต้องต้องต้องสลับกลุ่ม ในยาในข้างกล่องมันจะมีกลุ่ม A กลุ่ม มันต้องเบิ่งกลุ่มนะครับต้องต้องข้าม ต้องสลับกลุ่มแล้วก็หนึ่ง สอง ฉีดยาทุกครั้งนะครับยาฆ่าแมลงต้องผสมยาคุมไข่ เพื่อว่าบ่ให้ไข่น่ะมันฟักออกมาเป็นโต ส่วนตัวผมจะใช้บูโปรเฟซินนะครับบูโปรเฟซิน ผสมในในในการฉีดยาฆ่าแมลงทุกครั้งต้องผสมยาคุมไข่หรือจะเป็นพวกไวออยล์ก็ได้นะครับ ผสมลงไปทุกครั้ง ส่วนที่เฮ็ดให้ดก สูตรของผมนี่คือฮอร์โมนไข่ครับผมเน้นเลยคือฮอร์โมนไข่ เป็นสิ่งที่เฮ็ดขึ้นมาแบบถูกๆบ่ได้ใช้ต้นทุนหลายประมาณห้าสิบบาทครับ ห้าสิบบาทฉีดได้ประมาณสิบสเปรย์ ถึงสเปรย์ละห้าบาทครับ อ่าเบิ่งเอาครับนี่คือนี่ละผลงานของฮอร์โมนไข่นะครับ แต่ว่าฮอร์โมนไข่น่ะจะได้ผลผลิต สูงสุดดีที่สุด เราก็ต้องรักษาบ่ให้แมลงมารบกวน รักษาสภาพเขาให้ได้ ส่วนวิธีการเฮ็ดฮอร์โมนไข่อ่าเบิ่งเนี่ยเป็น วิธีการนะครับเนี่ย อันนี้คือสูตรเด็ดอันนี้ ขวดนี้คือคือคือหมักเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้นะครับหมักสามคืนนี่พร้อมใช้ สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับผสมรวมกับยาฆ่าแมลงได้เลย ครับ อันนี้คือเป็นเคล็ดบ่ลับครับอยากมาบอก บางท่านบางคนน่ะต้องไปซื้อฮอร์โมนที่ราคาแพงๆราคาสูงๆเป็นสี่ร้อย ห้าร้อยบางทีก็บ่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรคือหนึ่งเราเราดูแลบ่ดีเนี่ยสิ่งที่เตรียมคือไข่สี่ฟอง นมเปรี้ยว เครื่องดื่มชูกำลังน้ำตาลทราย แล้วก็ผงชูรส นะครับนี่สิ่งที่เตรียมมีส่ำนี้ครับ ส่ำนี้จริงๆที่ผมใส่อยู่นะครับ ต้นมะเขือก็
เอามาเริ่มกันเลย
คือจังเบิ่งนะครับอ่ามาเริ่มกันเลยทีนี้
ก่อนอื่นก็กระเทาะไข่ซะก่อน
ไข่สี่ฟองครับ
ไข่สี่ฟอง
กระเทาะไข่ก่อน แต่เปลือกไข่อย่าทิ่มนะครับเปลือกไข่นี่บ่ให้ทิ่มเด้ ในเปลือกไข่มันจะเขาจะมีแคลเซียม บดให้ละเอียดแล้วก็ผสมลงไป แต่เราต้องตี ให้เข้ากันซะก่อน
เปลือกไข่นี่บ่ต้องทิ่มนี่
ตีผสมให้เข้ากันดีๆซะก่อนเปลือกไข่ใส่ทีหลังครับ อ่า กระเทาะไข่เรียบร้อย
ตัดจ่อ
แล้วก็ตี ตีให้ละตีตีตีให้ไข่ให้แตกครับ อันดับแรกคือตีไข่ก่อน ต่อมาคือน้ำตาลทรายครับ ไข่สี่ฟอง น้ำตาลทรายสี่ช้อนโต๊ะ
น้ำตาลทราย
ช้อนโต๊ะนะครับ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สอง สาม สี่ แล้วก็ คือเก่าครับตีเข้ากัน เสร็จแล้วตามด้วย ผงชูรสครับ สี่ช้อนเหมือนกันแต่ช้อนบ่ต้องบ่ต้องช้อนใหญ่แรงก็ได้ครับ
ผงชูรส สี่ช้อน
อันนี้อาจจะช้อนน้อยกว่า แต่สี่ช้อนคือกัน
สอง
หรือถ้าเอาช้อนโต๊ะตวงก็ได้ครับ ถ้าช้อนโต๊ะคือสองช้อน
สี่
แล้วก็ตีให้เข้ากันคือกัน บ่ยากครับ เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลัง ยี่ห้อใดก็ได้ครับบ่จำกัดยี่ห้อ แต่ผมใช้เป็นลิโพวิตันดี ครับบ่ได้ค่าโฆษณาหรอกครับ คือ ลิโพเขาจะมีทอรีนหลาย แล้วก็พวก เอ็ม ร้อย ผมก็เลยผมก็เลยใช้ บ่ได้ค่าโฆษณาหรอกครับเอามาให้เบิ่งซื่อๆ <laughs> อันนี้นมเปรี้ยวยี่ห้อใดก็ได้คือกันครับยี่ห้อใดก็ได้บ่จำกัดยี่ห้อ แล้วก็ ตีให้เข้ากัน
อีกก่อนครับ
อ่า เปลือกไข่ ต้องมาบดให้ละเอียดก่อนนะครับ ใส่ ครกตำเลยครับ
ครับ
ง่ายๆ เรียบร้อยอ่าบดให้ละเอียดแล้ว ครับ กับเปลือกไข่สี่ฟองนะครับที่เรากระเทาะเอาละ นี่แล้วก็ลงไปผสมตีผสม เป็นหยังคือบ่เอาถิ่มเปลือกไข่ มันมีประโยชน์ครับมีประโยชน์สำคัญเลยคือแคลเซียมนี่ สิมีผลต่อการติดดอก ก็คืออยู่ในนี้นี่ทุกอย่างนี่ประโยชน์หลายแรงครับสำหรับพืช
ครับ
ครบถ้วนเลย มีการเร่งดอกเร่งหมากครับ บำรุงดอกบำรุงให้ติดติดดอกให้ขั้วเหนียวให้ลูกออกมา ขาวใสงามนะครับเป็นที่ต้องการของตลาด ครับแล้วก็เขย่า เขย่าเขย่าให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง ครับแล้วก็คาย คายฝา หมักไว้สามคืนใส่ได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมคายฝานะครับมื้อละเทื่อต้องคายนะครับเพราะเพราะ สุดท้ายนี้ผมก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไปสักก่อนนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระธรรมพระสงฆ์จงปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านให้ประสบความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีครับพบกันคลิปหน้านะครับ